สวัสดีค่ะณัฐวิภาบุตรประเสริฐเป้ค่ะ วันนี้เป้อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ซึ่งวันนี้มีการสอบ GAT PAT เป้เลยจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าพี่ๆม หก เนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับการสอบวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีการเตรียมความพร้อมมาดีมากแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับการสอบ GAT PAT วันนี้คะ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ กังวลนิดนึง
เครียดนะครับมันคือก็คนก็เยอะอย่างเงี้ยนะครับ
รู้สึกไม่พร้อมมากค่ะ
ไม่น่าจะได้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบว่าไม่เคยมาสอบที่แบบคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมมามากแค่ไหนคะ
ก็เดือนก่อนหน้านี้ก็อ่านครั้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อ หนึ่งครับหนึ่งวันนะหนึ่งวัน
อ่านหนังสือบ้างค่ะ ไปติวบ้าง
<laughs> เอาจริงๆก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอะค่ะ แบบว่ากลับมาเดาหน้าห้องสอบล้วนๆเลย
ขอให้ได้คะแนนดีๆก็แล้วกันครับ
มีการคาดหวังกับการสอบครั้งนี้มากแค่ไหนคะ
ครั้งนี้รู้สึกไม่ค่อยหวังนะ รอครั้งหน้า
ก็แค่อยากให้คะแนนแบบว่าโอเค สามารถยื่นเข้าคณะที่ตัวเองอยากเข้าได้อะค่ะ
ค่อนข้างค่ะ ค่อนข้างคาดหวัง
ขอให้ได้คะแนนดีๆก็แล้วกันครับ
ไม่ค่อยคาดหวัง เพราะว่าเราก็สมองไม่ค่อยดีด้วยอะไรประมาณนี้
หวังว่าน่าจะได้สักห้าสิบคะแนนพอแล้ว
ถ้าได้คะแนนดีจะรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกประหลาดใจนะ ก็ดวงน่าจะดีอ่ะ
คงดีใจค่ะ แบบว่าผ่านไปแล้วอะไรอย่างงี้
ฟุกมั้ง
คงดีใจอะค่ะ เพราะว่าแบบเราจะได้เลือกคณะที่ตัวเองแบบชอบได้เยอะ
ฝันไปฮะน่าจะฝันไปจังหวะนี้
ถ้าคะแนนออกมาไม่ดีนี่จะรู้สึกยังไงอะคะ
ๆ คงเสียใจนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ
รู้สึกปกติ
ก็เฉยๆ ก็สอบรอบสอง
ก็รู้สึกว่าน่าจะได้คะแนนไม่ดีแหละ เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมมา
คงต้องทำรอบสองให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะคะ เป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆม หก ทุกคนสอบได้กันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย